รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรับอรุณยามเช้านะคะกับความชุ่มฉ่ำในรายการวิถีธรรมวิถีไทยค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มีสาระเรื่องราวดีๆมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะกราบพระขอพรที่ไหนนะคะติดตามกันได้เลยวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดเขาหินโค้งนะคะตำบลคลองภูอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีค่ะและที่น้องจิ๊บยืนอยู่นี้นะคะก็ยืนอยู่กับพี่คณะกรรมการของวัดเขาหินโค้งเดี๋ยวเราไปกราบคุณพี่ทั้งสองท่านก่อนเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมนะครับในนามมัคคทายกวัดเขาหินโค้งตำบลคลองพลูหมู่ที่7นะครับ อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับศิษยานุศิษย์ท่านพ่อสดสิริธรรมโมนะผู้ใจบุญทั้งหลายและสายหมู่ทั้งหลายนะครับขอเชิญมาร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระอุโบสถร่วมกันอุโบสถหลังนี้นะครับต้องการใช้ปัจจุปัจจัยเป็นอย่างมากเลยนะครับเราจึงได้จัดทำพิธี การทอดกฐินสามัคคีนะครับวันที่10พฤศจิกายนนี้ขอเชิญชวนผู้ใจบุญทั้งหลายและสาธุชนทั้งหลายศิษยานุศิษย์ของท่านพ่อสดสิริธรรมโมที่ได้รับชมรายการนี้นะครับขอเชิญชวนนะครับมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีนะครับณวัดเขาหินโค้งแห่งนี้นะครับก็ขอเชิญชวนท่านใดที่จะเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับประธานร่วมหรือว่าจะเป็นบริวารกฐินนะครับติดต่อได้เลยที่คณะกรรมการณวัดเขาหินโค้งนะครับ
ค่ะก็สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะนางสาวการวลินทร์สุขเล่ค่ะเป็นคณะกรรมการนะคะของวัดเขาหินโค้งนะคะ ก็อยากเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายนะคะมาร่วมงานกฐินณวัดเขาหินโค้งวันที่ 10 พฤศจิกายน 2567 นี้นะคะและมากราบขอพรท่านพ่อโสดสิริธรรมโมนะคะใครต้องการร่วมลงทานก็สามารถแจ้งความประสงค์เบอร์โทรติดต่อมาทางคณะกรรมการหรือว่าท่านพ่อโสดสิริธรรมโมนะคะเพื่อมาเลี้ยงลงทานนะคะเป็นเจ้าภาพลงทานร่วมกันกฐินวัดเขาหินโค้งเป็นกฐินสามัคคีขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญกันได้ทางวัดนะคะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่สาธุชนทุกท่านจะเดินทางมาร่วมบุญกันเยอะๆเพื่อสร้างพระอุโบสถให้สำเร็จเสร็จสิ้นไปกราบขอบพระคุณทุกท่านผู้ใจบุญไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมนะคะ มาร่วมกันสร้างพระอุโบสถของวัดเขาหินโค้งนะคะใครมีอิฐหินปูนทรายที่อยากจะร่วมบริจาคทรัพย์ปัจจัยมาร่วมสร้างพระอุโบสถให้แล้วเสร็จก็ติดต่อได้นะคะ ที่คณะกรรมการนะคะ และทางเบอร์โทรทางวัดนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวน้องจิ๊บจะให้พี่คณะกรรมการนะคะ พาไปชมพระอุโบสถที่กำลังก่อสร้างอยู่ว่าไปถึงไหนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวตามน้องจิ๊บกับพี่คณะกรรมการไปชมบรรยากาศภายในวัดเขาหินโค้งกันเลยค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย อาตมาภาพพระครูประหลัดบุญทิ้งกุศลจิตโต อาตมาภาพขอเชิญ ร่วมทำบุญสร้างอุโบสถวัดเขาหินโค้งของท่านพ่อโสดสิริธรรมโม เพราะโบสถ์ยังสร้างแล้วยังไม่แล้วเสร็จ ยังขาดปัจจัยอีกมากมายเนาะโยมเนาะยังจะทำซุ้มประตูหน้าต่างแต่ง่งบประมาณปัจจัยไม่พอ ก็ขอเชิญญาติโยมผู้ใจบุญทั้งหลายมาร่วมกันช่วยกันทำบุญทอดกฐินวัดเขาหินโค้งวันที่ 10 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 เริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกานะขอเชิญญาติโยมผู้มีศรัทธามาร่วมกันสร้างอุโบสถทอดกฐินที่วัดเขาหินโค้งที่นี้ให้มากันเยอะๆเลยนะอาตมาภาพก็ขอให้พรณบัดนี้เลยนะขอให้ญาติโยมทั้งหลายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุวันนะสุขะพละด้วยยศสรรเสริญบารมีขอให้ญาติโยมทั้งหลายอย่าเจ็บอย่าป่วยมีโชคมีลาภมีสุขภาพที่แข็งแรงทั่วหน้าทุกคนเทอญ
กรมการปกครองมุ่งขับเคลื่อนโครงการศูนย์ราชการสะดวก GECC ซึ่งถือเป็นนโยบายสำคัญของอธิบดีกรมการปกครอง โดยมีศูนย์ราชการสะดวกในสังกัดกรมการปกครองที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน GECC ประกอบด้วยสำนักทะเบียนอำเภอ และศูนย์ดำรงธรรมอำเภอจำนวนหลายแห่งจากทั่วประเทศ รวมถึงอำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดที่มุ่งเน้นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ให้เกิดการบริการที่มีประสิทธิภาพ และสร้างความเชื่อมั่น ให้แก่ประชาชนที่เดินทางมาติดต่อขอรับบริการ ด้วยความทันโลก ทันสมัย ทันท่วงที
การสมัคร GEC ของอำเภอจตุรพักตร์พิมานนะคะ เราเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 2563 ซึ่งเราก็ผ่านในรอบเกณฑ์พื้นฐานคือเรื่องของทางกายภาพนะคะ แต่ในเรื่องของเกณฑ์ขั้นสูงที่เมื่อกรรมการมาตรวจเยี่ยมเนี่ยเราไม่ผ่านค่ะ เพราะว่า เรามีข้อบกพร่องของเรื่องของเอกสาร ซึ่งในปี 2564 เราก็ยังมีการสมัครค่ะ เราก็มีการประชุมเพื่อแก้ไขในส่วนที่เป็นประเด็นที่กรรมการเคยให้ไว้นะคะ ก็ปรับปรุงให้ดีขึ้น ซึ่งเราก็ผ่านในรอบของเกณฑ์มาตรฐานขั้นพื้นฐานเช่นกัน แต่ก็ตกในรอบของคณะกรรมการอีกเช่นเดิมนะคะ ซึ่งเราก็นำข้อมูลทั้ง 2 ปีนะคะ มาพูดคุยแล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้น ซึ่งในปี 2565 ค่ะ เราก็สามารถที่จะผ่านเกณฑ์มาตรฐานของ GEC ได้ทั้งของสำนักทะเบียนอำเภอ และก็ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอค่ะ ซึ่งในส่วนของขั้นตอนในการทำงานของเรา เราก็คือนำข้อบกพร่องจากที่กรรมการให้คำแนะนำนะคะ มาปรับปรุงให้ดีขึ้น
เบื้องต้นตอนเข้ามาก็เรื่องสถานที่ครับสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้านหน้าก็ให้คำแนะนำเรื่องสอบถามว่ามาติดต่ออะไรนะครับก็ให้ความสะดวกสบายดีครับ
พาน้องมาถ่ายบัตรค่ะ แล้วก็พนักงานก็ทำให้เราแบบ สะดวก แล้วก็สบายในการทำแบบไม่ต้องช้าในช่วงเวลาที่เราเร่งรีบอะค่ะ ก็โอเค บริการดีด้วยณปัจจุบันนี้ก็คือสะดวกขึ้นสบายขึ้น พนักงานต้อนรับดี
กรมการปกครองมุ่งพัฒนาสู่การให้บริการภาครัฐในยุค 4.0 และนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งเน้นการอำนวยความสะดวก ส่งมอบบริการด้วยใจ เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนที่เดินทางมาติดต่อรับบริการ เมื่อประชาชนได้รับบริการที่มีมาตรฐาน ก็จะทำให้กรมการปกครองและอำเภอได้เข้าไปอยู่ในหัวใจของประชาชน พื้นที่เข้มแข็ง ประชาชนผาสุกในสังคมที่มั่นคงปลอดภัยอย่างยั่งยืน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ค่ะวันนี้นะคะ ทางรายการวิถีธรรมวิถีไทย และน้องจิ๊บก็ได้พาท่านผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่วัดหุบเมยตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ค่ะก็มีงานบุญนะคะมาฝากท่านผู้ชมนะคะค่ะภายวันที่ 10 พฤศจิกายน 2517 นะคะ ที่วัดหุบเมยจะมีงานทอดกฐิน เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์สร้างอาคารปฏิบัติธรรมและศาลาอเนกประสงค์ต่างๆ ภายในวัดนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะภายในวัดนะคะ จะมีสาระดีๆอะไรมาฝากท่านผู้ชมกันบ้าง เดี๋ยวตามน้องจิ๊บเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดหุบเมยนะคะแล้วเดี๋ยวไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพร กับ คณะศรัทธาบรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทางวัดหุบเมยตำบลหินตั้งอำเภอ เมืองจังหวัดนครนายก ซึ่งทางวัดหุบเมย ปีนี้ก็จะจัดให้มีการทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้าง เสนาสนะกุฏิสงฆ์ เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของพระภิกษุสมณเณร ตอนนี้ทางวัดก็ได้สร้างหอสวดมนต์หรือว่าหอฉันขึ้นมาหนึ่งหลัง แต่ที่อยู่ของพระภิกษุสงฆ์สมณเณรนั้นยังไม่มี กุฏิที่มีอยู่แล้วก็ผุๆพังๆทางวัดก็ได้จัด ให้มีการทำบุญทอดกฐินเพื่อสมทบทุน สร้างกุฏิสงฆ์ขึ้น ซึ่งทางวัดหุบเมยก็มี ท่านพระครูวิสุทธิชยากรเป็นเจ้าวาดวัดหุบเมยได้มอบหมายให้อาตมาภาพ พระมหาสุรินทร์ปัญญาธโร รองเจ้าวาดได้เป็นตัวแทนบอกบุญให้กับบรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ได้ร่วมทำบุญทำกุศลกัน โดยพร้อมเพรียงกันทุกคณะ ตามแต่กำลังศรัทธาของบรรดาญาติโยม พระเจ้าพระสงฆ์ท่าน ต้องมีที่อยู่มีที่อาศัยก็จึงขอบอกบุญมากับบรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทั่วไป ได้ ร่วมกันทำบุญในคราวครั้งนี้ เพื่อเป็นเสนาสนะวัตถุของวัดสืบต่อไป ฉะนั้น จึงขอบอกบุญมาอย่างบรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกถิ่นทุกที่ ได้ร่วม กันบริจาค จตุปัจจัย มากบ้างน้อยบ้างตามกำลังศรัทธาของบรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทางวัดก็ได้จัดให้มีงานทอดกฐิน หรือว่าตั้งองค์กฐินขึ้นในวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2567 เวลา ตอนเย็นก็จะได้อาราธนานิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ได้มาสวดเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อเป็นการฉลององค์กฐิน ตามบุญประเพณีของชาวบ้านแห่งนี้ ก็ขอเชิญบรรดาญาติโยมท่านสาธุชนได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน ส่วนในวันทอดกฐินนั้นก็จะเป็นวัน อาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน ก็จะทอดเวลาประมาณ 13 นาฬิกา ก็ขอเชิญบรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันทุกคณะ แล้วก็ขอบอกบุญบรรดาญาติโยมที่จะมาออกโรงทาน ก็ขอเชิญ บรรดาญาติโยมได้แจ้ง ความประสงค์ที่ท่านพระครูวิสุทธิชยากรเจ้าวาด หรือคณะไวยากรณ์หรือพระเจ้าพระสงฆ์ที่วัดหุบเมยรูปใดรูปหนึ่ง ก็ขอเชิญบรรดาญาติโยมท่านสาธุชนได้ทำบุญกันตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา แล้วก็ขออนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลที่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชนได้ร่วมบุญกันครั้งนี้ จงประสบสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผล เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
ตลาดโคเนื้อในประเทศไทยมีความต้องการเนื้อที่หลากหลาย จากความต้องการของผู้บริโภค และจากความต้องการของเกษตรกรที่สนใจเกี่ยวกับการปรับปรุงพันธุ์โคเนื้อของฝูงให้มีผลผลิตที่ดีขึ้น ซึ่งกรมปศุสัตว์มีพ่อพันธุ์และน้ำเชื้อหลากหลายชนิดตามความต้องการของเกษตรกร
ปัจจุบันประเทศไทยวงการปศุสัตว์มีการนำเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์มาใช้อย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะเป็นการผลิตตัวอ่อนเพื่อการย้ายฝาก การผลิตน้ำเชื้อเพื่อการผสมเทียม กรมปศุสัตว์โดยสำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์มีบทบาทสำคัญในการควบคุมการผลิตดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานการผลิตน้ำเชื้อ เพื่อให้มีน้ำเชื้อที่ดีสู่การผลิตปศุสัตว์ของประเทศไทย
หากน้ำเชื้อพ่อพันธุ์สัตว์ไม่มีคุณภาพที่ไม่ได้ผลิตจากศูนย์ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐานหรือน้ำเชื้อเถื่อนนั้น นอกจากจะไม่มีคุณภาพ มีอสุจิเคลื่อนที่น้อยหรืออสุจิไม่เคลื่อนที่ อาจจะมีสิ่งปลอมปน ทำให้ผสมไม่ติดแล้วนั้น น้ำเชื้อที่ได้อาจไม่ตรงกับข้อมูลที่นำเสนอ หรืออาจมีการปลอมปนจากพ่อพันธุ์ตัวอื่น ไม่ตรงกับพ่อพันธุ์ที่ระบุไว้ที่หลอดน้ำเชื้อ นอกจากนี้พ่อพันธุ์ไม่ได้ผ่านการตรวจโรคประจำทุกปี ทำให้ได้รับโรคติดต่อผ่านทางน้ำเชื้อ เช่น โรคแท้งติดต่อเป็นต้น จะส่งผลให้เกิดความเสียหายด้านผลผลิต เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์สูญเสียโอกาสที่จะได้ลูกสัตว์พันธุ์ดี ส่งผลให้เกษตรกรมีต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นด้วย ซึ่งได้มีศูนย์ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐานสำหรับผสมพันธุ์สัตว์ที่ผ่านการรับรองจากกรมปศุสัตว์ในปี 2567 จำนวน 50 ศูนย์ ซึ่งจะมีข้อกำหนดในการตรวจโรคติดต่อที่สามารถผ่านทางระบบสืบพันธุ์โรคติดเชื้อ และโรคทางพันธุกรรมต่างๆ ที่ส่งผลต่อคุณภาพของน้ำเชื้อที่ผลิตได้ รวมถึงกระบวนการผลิตน้ำเชื้อที่ได้มาตรฐาน และมีการควบคุมจากสัตวแพทย์ โดยต้องปฏิบัติตามระเบียบกรมปศุสัตว์ว่าด้วยการขอรับและออกใบรับรองมาตรฐานศูนย์ผลิตน้ำเชื้อสำหรับผสมพันธุ์สัตว์ พุทธศักราช 2560 และประกาศกรมปศุสัตว์อื่นๆที่เกี่ยวข้อง ทำให้มั่นใจได้ว่าพ่อพันธุ์ปศุสัตว์และน้ำเชื้อที่ผลิตจากศูนย์ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐานมีมาตรฐานมีคุณภาพน้ำเชื้อที่ดี ปราศจากโรคติดต่อทางระบบสืบพันธุ์และโรคทางพันธุกรรมผสมติดง่าย และสามารถสืบประวัติย้อนกลับได้อีกด้วย รวมถึงผู้ประกอบการศูนย์ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐานสามารถส่งออกน้ำเชื้อไปต่างประเทศได้
ครับก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรบ้านเรานะครับได้รับบริการผสมเทียมและน้ำเชื้อที่ดีที่มีประสิทธิภาพก็ขอให้เลือกใช้น้ำเชื้อจากศูนย์ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐานของกรมปศุสัตว์และของเอกชน น้ำเชื้อดีๆมีที่กรมปศุสัตว์และศูนย์ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐาน
ค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บและรายการวิถีธรรมวิถีไทยก็ได้พาท่านผู้ชมนะคะมาอยู่ที่วัดบ้านหัวเสือตำบลหัวเสืออำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะค่ะและด้านหลังของน้องจิ๊บนะคะที่วัดบ้านหัวเสือนะคะกำลังก่อสร้างพระเจดีย์เกศแก้วจุฬามณีนะคะค่ะเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมงานบุญกฐินกันได้นะคะภายในวันที่ 26 ตุลาคม 2567 นะคะที่วัดบ้านหัวเสือและใครนะคะที่อยากจะมีโรงทานหรืออยากจะเป็นเจ้าภาพต่างๆหรือร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งต่างๆภายในวัดหัวเสือก็ขอเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอเอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวต้องจิ๊บนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดบ้านหัวเสือเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าพร้อมๆกันเลยค่ะ
วัดหัวเสือ ตำบลหัวเสืออำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะเป็นวัดเก่าแก่ในชุมชนของหัวเสือ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2425 ทางวัดหัวเสือในช่วงนี้นี่อาตมาภาพนะพระครูสุพัฒน์กิจจากร ในฐานะเป็นประธานสงฆ์ที่นี่ ก็กำลังดำเนินการก่อสร้างอาคารพระเจดีย์เกศแก้วจุฬามณีโดยเฉพาะการสร้างพระเจดีย์เกศแก้วจุฬามณีนั้น ก็มีความตั้งใจ นะอยากจะสร้างให้มีความสืบเนื่อง หรือตามประวัติความเป็นมาในทางพุทธศาสนา ก็จะสร้างมีอาคารเขาพระสุเมรุที่เห็นอยู่ด้านหลังอาตมาภาพที่เห็นอยู่เนี้ย ก็จะเป็นอาคารเขาพระสุเมรุ บนภูเขาพระสุเมรุนั้นก็จะมีพระเจดีย์เกศแก้วจุฬามณี แล้วก็มีเจดีย์บริวารองค์เล็กๆอีก12องค์เป็นเจดีย์12ราศีหรือ12นักษัตริย์การก่อสร้างตอนนี้ก็ดำเนินการมาก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะได้สัก10กว่าเปอร์เซ็นต์ 20% เต็มที่ส่วนด้านล่างก็จะปรับเป็นถ้ำนาคาวังบาดาลก็จะมีองค์พญานาคตามความเหมาะสมแล้วก็ที่สำคัญยิ่งก็จะ ปรับให้มี เพิ่มเติมอีก4โซนก็คือ จะปรับเป็นสถานที่สังเวชนียสถาน4ตำบล ก็คือเป็นสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าเป็นสถานที่ตรัสรู้เป็นสถานที่แสดงปฐมเทศนาแล้วก็เป็นสถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอันนั้นคือเจตนาที่ตั้งใจแต่จะสำเร็จ หรือได้มากน้อยแค่ไหนนั้นก็ต้องดูตามข้อเท็จจริงอีกทีหนึ่ง เพราะเนื่องจากว่าการสร้างการทำของเราที่นี่ไม่มีเจ้าภาพหรือนายทุนผู้ที่พ่อมีทุนทรัพย์อุปถัมภ์ โดยภาพรวมเราก็ได้อาศัยกำลังของพี่น้องในชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชุมชนบ้านหัวเสือของเรา ก็การ ก่อสร้างบูรณะ ปฏิสังขรณ์ต่างๆก็มีแต่กำลังของพี่น้องในชุมชนได้ช่วยเหลือกันทีนี้นอกจากการก่อสร้างนี้ทางวัดก็มีกิจกรรมอยู่กิจกรรมงานบุญ บุญที่จะเกิดขึ้นใน เร็วๆนี้คือหลังออกพรรษาแล้วนี่คืองานบุญกฐินก็มีกำหนดการทอดกฐิน ในวันที่ 26 ตุลาคม 2567 ซึ่งก็จะเริ่มตั้งองค์กฐินกัน ตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมก็ตามธรรมเนียมมีการสมโภชองค์กฐินก็ตามประเพณีที่ได้ปฏิบัติกันมาสำหรับในงานบุญกฐินนี้ทางชุมชน ก็มีความประสงค์จะสมทบทุน นะเพื่อทำการ บูรณะก่อสร้างอาคารพระเจดีย์เกศแก้วจุฬามณีที่ท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่ในขณะนี้ แล้วก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนท่านผู้มีจิตศรัทธา นะท่านใดจะร่วม อุปถัมภ์ในงานบุญกฐินเพื่อสมทบทุนสร้างอาคารเกศแก้วจุฬามณีดังกล่าวนี้ นะก็สามารถร่วมเป็นเจ้าภาพสมทบทุนได้อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเจ้าภาพลงทานได้นะซึ่งสามารถติดต่อกับทางวัดได้หรือติดต่อที่อาตมาภาพโดยตรงก็ได้โอกาสนี้ขออำนวยพรให้ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคน นะเจริญยิ่งในอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติจงทุกท่านทุกประการนะก็ขอเจริญพร
สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งค่ะสำหรับในช่วงเมืองไทยน่ารู้วันนี้นะคะ เราก็มีกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ กับสาระดีๆ ที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมก็มีมาฝากด้วยเช่นกันไปรับชมกันเลย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและพันธมิตรสัมมนาเข้มภาคธุรกิจไทยรับมือระเบียบโลกใหม่เตรียมความพร้อมให้กับภาคธุรกิจท่องเที่ยวในประเทศไทยปรับตัวรับมือกับข้อบังคับใหม่ด้านสิ่งแวดล้อมของสหภาพยุโรปขีดเส้นการท่องเที่ยวยั่งยืนต้องเคร่งครัดตรวจสอบได้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและเพิ่มศักยภาพการแข่งขันในตลาดโลกมีผลบังคับใช้ภายใน2ปีข้างหน้ามีผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกว่า 1,000 รายเข้าร่วมสัมมนา
เน้นก่อนว่าเป็นระเบียบของทางด้าน EU ที่ออกมา เราจะต้องมีการดำเนินธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ภายใต้ข้อกำหนดอะไรบางอย่าง และข้อกำหนดนั้นถูกกำหนดมาแล้วจากในข้อบังคับนั้น แล้วมันมี Certified Body ใครบ้างที่จะเข้ามาช่วยรับรองเรา อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบธรรมชาติเตรียมตัวให้พร้อมททท.สำนักงานเลยจัดเต็มกระตุ้นท่องเที่ยวช่วงปลายฝนต้นหนาวมากางเต็นท์แคมปิ้งสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดกับอุทยานต่างๆทั้งอุทยานแห่งชาติภูกระดึงอุทยานแห่งชาติภูเรืออุทยานแห่งชาติภูสวนทรายวนอุทยานหริรักษ์และภูค้อซึ่งยังมีจุดชมทะเลหมอกที่สวยงามให้เลือกเดินทางไปชมอีกหลายแห่งเตรียมแผนการเดินทางและปักหมุดให้มาสุดมาฟินกับทะเลหมอกบนยอดภูกันเลย
ยังไม่ถึงต้นฤดูหนาวนะครับ เราก็สามารถสัมผัสสายหมอกกันได้แล้ว ในบรรยากาศสบายๆ 16 องศาของแต่ละวันมีทะเลหมอกนะครับไหลผ่านรอบๆตัวเรา เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวทุกๆ คนนะครับ แวะมาสัมผัสบรรยากาศชิลๆสบายๆ โทรสอบถามข้อมูลได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเลย หรือกรมอุทยานแห่งชาติพร้อมจะต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงของปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ
สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย หน่วยงานภาคีเครือข่าย จัดงานมหกรรมส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากงานวิจัยและนวัตกรรม ประจำปี 2567 เพื่อยกระดับความสามารถของภาคอุตสาหกรรม ให้เกิดการสร้างรายได้และสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับประเทศ ผลักดันผลงานวิจัยและนวัตกรรมของไทย ให้ถูกนำไปใช้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่โทร 088-190-8889
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับสาระที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์และก็ความสุขจากรายการนะคะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ ติดตามกันได้ใหม่กับรายการวิถีธรรมวิถีไทย สวัสดีค่ะ